สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบาซินนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอน Animation 3 ท่านะครับ ก็ท่าแรกของวันนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งนะครับผม ไปที่คำว่าอวตารนะครับ ตรงมุมสุด แล้วก็ไปที่ Rig Brick นะครับผม แล้วก็บล็อกอวตารนะครับผม ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วไปที่ Animation Editor ต่อนะครับผม คลิกที่ dummy หนึ่งคลิกที่ dummy หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะผม แต่อันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็นอวตารนะครับ Create ครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นการใช้เครื่องมือต่างๆในของอันนี้นะครับ ใช้อันนี้นะครับผม หมุนขากับแขนให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นท่าเดินนะครับผม แบบนี้ เปลี่ยนแขนหนึ่งให้มันยกขึ้นมานะครับ แบบนี้ เอาขาทำเหมือนการวิ่งอะครับ แต่ไม่ใช่การวิ่งนะครับผม โอเค พอได้ท่านี้แล้วครับ ให้เอาตัวเอ็นข้างหน้าไปนิดนึง เอาหัวขึ้นมานิดนึงนะครับผม ทีนี้เอาเส้นสีฟ้าครับ เลื่อน แล้วก็ปรับท่าเลยครับ ปรับท่าขาไปขาที่อยู่ข้างหน้าไปข้างหลัง ขาที่ไปข้างอยู่ข้างหลังไปข้างหน้านะครับผม แบบนี้เลย แขนก็ต้องปรับเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้ก็ลองกด play ดูครับผม ทีนี้ก็ได้แล้วครับ แบบนี้สองฝั่ง ให้กดชิปคลิก2ชิปค้างคลิก2อันนะครับผม แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ ตามหน้าจอเลยที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ ให้เลือกมุมที่เราต้องการก่อนนะครับผม Ctrl C Ctrl V อันนี้นะครับ กดชิปค้างคลิก2อันแล้วก็เลื่อนนะครับผม กด play ดูครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ทีนี้ก็ทำเรื่อยๆเลยครับ อันนี้ โอเค ลองกด play ใหม่ครับผม ทีนี้ก็จะ การทำอันนั้นต่อนะครับผม ขอสักครู่นะ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็ copy ต่อเลยครับผม ปึ๊บ Ctrl C Ctrl V เหมือนเดิม ทำเรื่อยๆครับแบบนี้ ทีนี้เราสามารถปรับเป็นลูปได้นะครับ ที่ผมคลิกไปเลยเมื่อกี้ ประมาณนี้ ทีนี้เห็นไหมครับ ตัวมันจะแข็งอยู่ ให้เราปรับนิดนึงนะครับผม ให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมานิดนึง ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ แม้คล้ายท่าวิ่งแต่เราสามารถปรับให้มันเป็นอันนั้นได้นะ ทีนี้ไปฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ข้างหน้า copy Ctrl C Ctrl V เหมือนเดิม แบบนี้ไปข้างหลังนะครับผม ปึ๊บ Ctrl C Ctrl V ที่ Animation ก็จะแบบเป็นเดียวกันเลยนะครับผม จะ smooth ขึ้นนะครับ ครับผม งั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ